มาหาฝรั่งจ้ามาหาฝรั่ง
มาหาฝรั่งนะจ๊ะมาหาหมากสีดาหรือฝรั่งบ้านเรา
อัน ของสมัยอหย่างคือ
ฝรั่ง
โบราณ
เออ ฝรั่งโบราณ ฝรั่งรุ่นเก่า เอ้ยเคยกินอยู่บ่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
หาแต่แนวบ่ได้ซื้อแล้วจ้าแม่น้องปลายนี่
นี่ของกินบ่อึด
เออโอ้ยนั่นเน่าแล้วจ้าเน่าแล้ว
บ่เอานะ
มาเอาจ้า
ได้เหรอบ่เลย
เท่านั้นนะจ้า
อยู่ฟัง
อยู่ฟังผลมีหลายจ้าผลทั้งต้นก็หลายบ่มีคนกินหรอกจ้า
คนกิน
มันกินแต่ฝรั่งในเมืองเดี๋ยวนี้นี่
เพิ่นบ่กินดอกฝรั่งบ้านเฮานี่
เออเขามีบ่ได้สนใจดอกยายมีแต่แม่น้องปลายละหากินของฟรี
หากินของฟรีของบ่ได้ซื้อจ้า
บ่ได้ซื้อแม่น้องปลายชอบ
มักแห้ง
ชอบชอบ
ของฟรีนี่ใครให้เอาหมด
คือว่าเป็นสีชมพูเนาะจ้ะ
นี่เป็นอยู่
โอ้ยก็แซ่บละจ้าแต่ในหลายแหน่เมล็ดเยอะๆแหน่เนาะฝรั่งบ้านเฮาเป็นแบบนี้ละจ้ะ
จ้ะ
หอมเด้อจ้ะ
ฝรั่งแบบนี้หอม
จะมีกลิ่นหอมเพิ่นจ้าเอามาอีกจ้ะ
หวาน
ถึงบ่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงบ่กะว่าถึงบ่โอ้ยบ่ถึงดอกคนเตี้ยๆบัด
เย้
เย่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 
เย่เย่
เอ้ย
เดี๋ยว
โอ้กินฝรั่งกับบ่ฝรั่งเนาะเย่เย่ โอ้ยบ่ได้กินดอกจ้าเอาหนึ่งเอาโดดเอาแม่บอกให้โดดก็บ่โดดเนาะน้องขาดรถได้จ้าโดด
หนึ่ง
สอง
สองแบบ
เอาหนึ่งสอง
สอง
เอ้ย
อุ้ยเอาไหนวะ
บ่ได้กินดอกไว้จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสาม
เอ้ยบ่ได้ซ้
เดี๋ยวหาใหม่ก่อนที่เป็นชิ้นใหม่
ำเออเอาไม้กองลงจ้ะ
เอามาให้ดูฝรั่งบ้านเรา
เออดึงลงจ้าหุ่นจ้าโอ้ยพอดีกินแล้วจ้าอยู่เทิงดึงมาแห้งดึงมาแห้งเร็วๆจ้า ดึงมาแห้งเลยเอ๊บเออดึงมาจ้านั่นละอยู่นั่นอยู่ทางหน้านั่น
นี่ละจ้า
เออลงมาเบิดเลยจ้าหักหักหักโอ้ยอย่าให้หักจ้าไว้ถ่ายคลิปอีก
เอาไว้ใช้อีกคลิปนี้นะจ้ะ
ไว้ถ่ายคลิปอีกจ้ะ
โอ้ยหมดหลายจ้าหมด
หมดหลายโอ้ยนี่จ้า
เฮ้ยหมดเลยนะจ้ะ
เบิดแล้วจ้าโอ้ยเทิงหลายจ้าค่อยต่อยเอาถ่ายคลิปหน่อยที่พ่อต่อยเอา
หลายแห่
หลายจ้า
นี่
เฮ้ยพอดีแซ่บเลยจ้า
พอดีแซ่บ
เฮ้ยพอแล้วจ้าอายอยากแล้วจ้า
อยากแล้วจ้าจ้าคลิปนี้ก็ไว้สนิทก่อนจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า